ในวิดีโอที่แล้วเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับ adjective ที่จบท้ายด้วย ed กับ ing กันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน EvA VTutor ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ quantitative adjective กันนะคะ โอเค let's begin. Quantitative adjectives เป็น adjective ที่จะบอกเราว่าสิ่งของนั้นมีจำนวนมากน้อยเพียงใดค่ะ Quantitative adjective มีทั้งหมด สี่ แบบนะคะ แบบแรกเรียกว่า definite quantifiers. Adjective เหล่านี้จะบอกเราว่าสิ่งของนั้นมีมากน้อยขนาดไหนโดยใช้ตัวเลขค่ะ อย่างเช่น one, two, three, four, five, ten, hundred, thousands, millions. I have five cats. I love you three thousand. แบบที่สองคือ indefinite quantifiers เป็น adjective ที่จะบอกสิ่งของนั้นมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนโดยที่ไม่ระบุตัวเลขค่ะ เราก็จะใช้ some, a few, several, many, much, a lot, a little, less, more, most, all, none, enough อย่างเช่น We have a few minutes left before the concert. เราจะพูดว่า a few minutes อีกไม่กี่นาที แต่ว่าเราไม่ได้ระบุว่ากี่นาทีค่ะ Many fans wore the band t-shirt to the concert. แฟนจำนวนมากที่ใส่เสื้อ t-shirt ของวงไปดูคอนเสิร์ต ก็คือเป็นจำนวนมากแต่ไม่ระบุว่าตัวเลขเท่าไหร่นะคะ A few songs were played as encore. เพลงไม่กี่เพลงเล่นเป็น encore นะคะ ก็คือไม่ระบุตัวเลขค่ะว่ากี่เพลง Quantitative adjective ก็มาเป็น fractional numbers เหมือนกันนะคะ ซึ่งที่จะบอกว่าสัดส่วนเป็นยังไงค่ะ อย่างเช่น half, quarter, third. I ate half of the pizza. ฉันกินพิซซ่าครึ่งถาดเลยค่ะ Quantitative adjective สุดท้ายคือ ordinal numbers ซึ่งจะบอกเราว่าระดับตัวเลขคืออะไรนะคะ อย่างเช่น first, second, third, fourth, fifth, and so on. The first contestant to finish wins the prize. She came in second place. The first contestant ก็คือผู้แข่งขันคนแรกที่ชนะก็รับรางวัลไปเลยค่ะ เขาได้ลำดับสองนะคะ Okay, that's all for today. ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ quantitative adjective กันมากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถถามที่คอมเมนต์ได้นะคะ ช่วยไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย